สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็มาตามหาเหล็กครับ ไปทำท้ายให้เจ้าแคนเตอร์นะ พอดีตัดชำแหละเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็มาหาเหล็กนะครับ ไปทำท้ายใหม่
มีกี่เส้น
สอง อันนี้เส้นละ300ไม่ต้องชั่ง ครับ สอง เหล็กรางหน้าสี่ครับ ก็จะมีเหล็กรางหน้าห้าแล้วก็หน้าสามด้วยนะครับ สามสี่ห้าเลยนะเหล็กราง ก็จะมีเหล็กแผ่นด้วย แผ่นหนึ่ง มีเหล็กคาบด้วยนะครับ เป็นเหล็กเพจนะ เพจก็เอาไปทาบข้างนะครับ อันนี้หน้าห้า หน้าห้าตัดครับ นี่หน้าสาม ลุงอันนี้ด้วย อันไหนที่ว่าบางเหล็กแผ่น เหล็กแผ่นบาง อันนี้เหรอ
นี่ไม่บางนะ
อันนี้เหรอ อันไหนบางๆอ่ะ เอาไปแผ่นหนึ่งเลย
นู่นบางนู่น
บางเยอะไหม
เนี่ยบางแค่นี้พอไหม
อู้หนามากเลยดิ
หนาเอาตัวนี้ นี่
อันนี้ก็บางเกิน
นะ
หมดยัง ลุงอันนี้ฉากเท่าไหร่2 นิ้วไหม มี2 นิ้วครึ่งไหมฉาก
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่
มีแต่3 นิ้ว
2 นิ้ว
3 นิ้วมีไหม
ไม่มี
3 นิ้วไม่มี มีแต่2 นิ้ว นี่ตัดครับ ตัดน่าจะแพงกว่า หาเหล็กแผ่นก่อน มีแต่หนาๆเลย โอ้หนามาก หนามันก็หนักนะครับ มันก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะ ตัวนี้เขาตัดเหลือแล้วเนี่ย ว่าจะเอาตัวนี้ นี่แต่หนาๆเลยนะ
ส่วนมากขึ้นรถเขาจะ คล้ายๆเนี่ย เนี่ยบางหน่อย
อันนี้บางอยู่
เนี่ยบางสุดแล้ว เอาอ่ะ
อันนี้กับไอ้แผ่นที่เหลืออันไหนหนักกว่าครับ ไอ้แผ่นนั่นอะที่เหลือครึ่งหนึ่ง
โน้ยนี่ก็หนักกว่า
นี่หนักกว่าเหรอ
เออ
แต่ราคาเท่ากัน
เท่ากัน
เอาไหนดี เอาแผ่นนี้แล้วครับ เหลือจะได้ทำบังโคลนด้วย เต็มแผ่นเลยทำฝาท้ายนะครับ ถ้าเอาตัวนี้มันจะได้เหล็กหนานะครับ เหล็กแผ่นที่เขาตัดเหลือนะ นี่มันก็จะได้หนาๆเลย แต่ผมเผื่อบังโคลนด้วย ครับตอนนี้ก็ได้เหล็กครบแล้วนะครับ หมดไป 4,800 นะ ตัวนี้แพงมากเลยครับรางหานะมันหนักแล้วก็ แพงนะครับโลละ45นะเพราะว่าเราสั่งตัดครับตัวนี้หมดไป 1,600 นะครับ 1,600 บาท แล้วก็ หน้าสีไม่แพงครับ หน้าสีเขาตัดเป็นท่อนๆนะครับ อันนี้ก็ท่อนละ300นะครับ ยาว1.50 เมตรนะ เหล็กแผ่นก็ประมาณ 1,200 ครับ เนี่ยแล้วก็ มาเอาเพลานะครับเอามาเข้าโรงกลึงนะให้เขาเชื่อมให้นะครับ แต่ช่างบอกว่ามันจะไม่ทนนะครับ ก็ลองเชื่อมดูก่อนนะครับเอาไปใช้ดูก่อนถ้ามันขาดอีกก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับ เนี่ยสำหรับเพลาข้างนะ เอาเพลาข้างของเราครับ ต่อแล้วครับ ต่อเสร็จแล้วนะครับ นะร้อนๆเลยดูสีครับ สีพองหมดเลยครับ อันนี้ช่างก็บอกว่า จะไม่ค่อยทนนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาไป ลองดูก่อน ถ้ามันขาดอีกทีก็ ซื้อใหม่ครับ หมดไป350ครับ เฉพาะค่าต่อเพลานะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ใส่ตูดเสร็จแล้วครับ นี่นะ เหล็กรางหน้า 5 ครับ หลังจากที่ไปซื้อเหล็กกลับมาผมก็จัดการใส่เลยนะครับ ใส่ตัวนี้ก่อนเลย นี่ครับ จะมีตัดเปะตรงนี้ใหม่นะครับ เนี่ย ตัวเก่านี่ครับ มันขี้เหร่มากเลยนะครับ เอาแก๊สรนดัดแล้วมันเสียทรงไปเลยนะตัวนี้ ผมก็เลยตัดแปะใหม่ครับ นี่นะ เป็นรางหน้า 4 ครับ ทีแรกว่าจะดัดเอาตัวนี้ครับ พอเอาแก๊สรนแล้วมันเสียทรงครับตัวนี้ ตัดแปะใหม่เลยครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็หน้า 5 นะครับ หน้า 5 เอามาปิดตรงนี้นะครับ ปิดตูดนะ ตรงเรียบร้อยนะครับ เชื่อมเก็บเรียบร้อยนะ นี่ครับ วันนี้ก็ได้งานประมาณนี้นะ เลิกงานแล้วครับ 6 โมงแล้ว เดี๋ยวตอนเช้าก็ว่าจะมาตั้งเสานะครับ เสาก็ตัดไว้แล้วนะครับ ตัดตัวที่มันผุนะครับข้างล่างเนี่ย แล้วก็จะเสริมเหล็กหน้า 5 เอาเลยนะครับ เนี่ย วางหน้า 5 เสร็จแล้วก็เสานั่งบนหน้า 5 นะครับ ตูดตรงแล้วครับ มาตอนแรกตูดเอียงครับ เอียงขวา ตอนนี้ก็นี่ครับ ตรงแล้วนะ เสมอแล้วครับ ดูดีขึ้นมาเยอะเลยครับ แต่ก่อนมันจะเอียงๆนะครับ เพราะว่าไอ้เหล็กรางเขาไม่แข็งแรงนะครับ เหล็กรางมันเป็นเหล็กพับมานะ เนี่ย อันนี้ตูดเก่าครับ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ครับ มันจะเอียงๆหน่อยนะครับฝั่งนี้ เหล็กตัวนี้มันไม่ค่อยแข็งแรงครับ มันมีรอยตัดมาด้วยนะครับ มันก็เลยอ่อนนะครับ ใส่เหล็กตัวใหม่ไปแล้วนี่ โอ้โห ตูดตรงเลยครับทีนี้ ตั้งเสาเสร็จก็ขึ้นท้ายนะครับ ผมว่าจะทำแบบไม่ต้องเปิดนะครับ ฝาท้าย ปิดตายเลยนะ ดูช่วงนี้ครับ มันจะเสมอคัสซีพอดีเลยนะครับ เสมอปลายตรงนี้พอดีเลยนะครับ ทีแรกว่าจะตัด30นะ ตัวนี้มันจะโผล่เกินนะครับ ผมก็เลยตัดออกแค่20เซนนะครับ เหลือประมาณนี้ รวมไทยอีกประมาณนี้ก็พอดีครับเสมอกันเลย คันนี้ช่วงล้อมันยาวครับ เนี่ยช่วงล้อ3 เมตร 40นะครับผมไปวัดดูรถเท่าแก่ตู้มัน3 เมตร 10ตัวนี้ช่วงล้อยาวมากนะครับ ตัดท้ายไปมันก็เลยดูสั้นๆนะ โอเคคลิปนี้ก็ขอเลิกงานก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลุยต่อในวันต่อไป เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมไปแล้วครับสวัสดีครับ